จักริดจักริดจักริดน้องชายยืน backdrop หน่อยน้อง ขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งครับ อ่าผมยา
สวัสดีครับผมจักริด
เป็นไงบ้างครับน้อง โอ้โห
ชนะคะแนนครับ
เกมการชกวันนี้มันอึดอัดยังไงบ้างครับ
ก็รอตั้งรับครับดักฟันต่อครับ
อันนี้เป็นเกมเป็นแผนที่เราวางไว้เลยไหม
วางเลยครับ
ต้นต้นก็ดูอึดอัดพอสมควรนะ
ครับ
ผู้ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็มาแข็งแรงครับ มาแข็งแรงเตะขาครับ
อาวุธ ลูกไหนเลยที่ที่ทำให้เราหนักใจกังวลกดดันครับ
ก็ลูกเตะขาแล้วก็ลูกดุดันครับ
อืมแล้วเราครับเราคิดไหมว่าเราจะได้ศอกแตก
ก็คิดว่าจะฟันอยู่แล้วครับแต่ไม่คิดว่าจะแตกครับ
อืมแตกทั้งหมดสองแผลเรารู้ไหมแตกกี่แผลทั้งหมด
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
สองแผลศอกซ้ายเหรอศอกไหน
ศอกซ้ายครับ
เป็นไงสามยกก็ดูมั่นใจแล้ว
ครับโอโอเคครับ
แล้วอาชีพเท่าไหร่วันนี้เนาะ
อาชีพแสนแสนแสนหมื่นครับ
หนึ่งแสนโอ้โห เป็นไงฟอร์มการชกวันนี้พอใจมากน้อยแค่ไหน
ก็พอใจมากเลยครับ
ตรงไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างครับน้อง
ก็ตรงนี้ก็ลูกที่ว่าแบบไม่ค่อยแข็งแรงแล้วแหละครับก็ฟิตซ้อมมากขึ้นครับ
อืมและลูกที่พอใจในวันนี้คือลูกไหน
ก็ต่อกับทีก็แข้งซ้ายครับ
อ๋อ วันนี้ก็พอใจในผลงานอาชีพแสนกว่าอยากฝากถึงใครบ้างครับน้อง
ครับ ฝากถึงหัวหน้าคณะแล้วก็รุ่นพี่ที่ว่ามาเชียร์มาเชียร์ครับขอบคุณมากครับ
ครับยินดีด้วยครับน้องครับผมครับให้น้องแล้วก็ฉีดเดี๋ยวให้น้องแล้วก็ฉีดก่อนครับ
ครับ